วันซืนยี่สิบสามขยับมาเมื่อวานยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ คุณพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
สสค
และโฆษกกระทรวงการคลัง
ใช่ค่ะ
ก็ถึงรอบหนีไม่ออกต้องตั้งโต๊ะแถลง
ใช่ ตอนแรกจะแถลงเช้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นบ่าย แต่ยังไงก็แถลงเมื่อวานนี้ค่ะ
แต่สาระที่แถลง มันก็คือเนื้อหาเดียวกันตัวเลขเดียวกันกับที่มันหลุดออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
สรุปมันคือเอกสารจริง
เป็นเอกสารจริง
แล้วก็ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ร่างที่จะมีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นอ่ะพูดตรงๆ
คุณพรชัยกระทรวงการคลังก็หยิบฉวยเอาเอกสารที่อ้างว่าหลุดหลุด เมื่อวันที่ยี่สิบสามมาเป็นหลักในการแถลงข่าวมันก็ข้อมูลชุดเดียวกันหมดก็คือยังยืนยันว่าปีหกหก
ตัวเลขเดียวกัน
จี ดี พี โตแค่ หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
ยังยืนยัน
แล้วหกเจ็ดก็สองจุดแปดอืม
อืมแต่คราวนี้นักข่าวไม่ได้สนใจเรื่อง หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
นักข่าวกลับไปสนใจเรื่อง เฮ้ย ถ้าคุณทำตัวเลขออกมาอย่างนี้
อืม
มันจะเป็นความชอบธรรมเป็นคำอธิบายของรัฐบาลที่จะหยิบฉวยไปใช้ในการขอออกพรบกู้เงินหรือเปล่าวะ
จะได้มองว่าประเทศวิกฤต
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ใช่
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ดังนั้นดังนั้น ดังนั้นไปฟังนักข่าวถามและไปฟังคุณพรชัยโฆษกรัฐบาล
ตอบ
ไอ้โฆษกกระทรวงการคลังตอบสักนิดหนึ่งสิครับ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าสองเนี่ยค่ะมันเข้าข่ายวิกฤตหรือเปล่าแล้วปกติสสคอะค่ะมีเกณฑ์ไหมคะว่าเกณฑ์ไหนถึงจะเรียกว่ามันเป็นเลเวลไหนอย่างเงี้ยค่ะอันไหนถึงเรียกว่าวิกฤต
คำถามนี้ต้องให้นักวิชาการตอบแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ ทางวิชาการ
ณตอนนี้
จ๋าวิชาการก็คืออะไรนะคะ
ณตอนนี้ ณตอนนี้เรียกว่าวิกฤตได้หรือเปล่าหรือว่าไงคะถ้าต่ำกว่าสอง
อ๋อ พี่เล็กอธิบายทางทฤษฎีให้ฟังก่อน
ครับ ที่จริงชัดเจนนะครับว่าอะไรที่เป็นวิกฤตหรือไม่วิกฤต แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของนิยามที่ใช้สากลอย่างของสหรัฐ เรื่องของคำว่า technical recession ก็คือเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคเนี่ยก็คือ จี ดี พี เอ่อ คิว โอ คิว ต่อไตรมาสเนี่ยติดลบสองไตรมาสติดต่อกัน แต่อันนี้ก็มองว่าเป็นคำว่า recession ก็คือว่าเศรษฐกิจที่มันถดถอย แต่คราวนี้มันจะลามไปถึงคำว่าวิกฤตหรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังยังไม่มีนิยามที่ที่ชัดเจนนะครับก็ก็เลยก็เลยอันนี้ก็อาจจะเป็นเบื้องต้นที่ที่เราจะเห็นแต่ว่าแต่ที่ท่านผอ.ท่านรายงานว่าก็ยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัวได้ที่ร้อยละ สองจุดแปด นะครับ เสถียรภาพเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับครับขอบคุณ
งั้น
คลิปนี้นะผมฟังเป็นสิบเที่ยวเลยนะ
โดยพระบรรทัดสุดท้ายแสดงว่าสภาพเศรษฐกิจอยู่ในสถานะที่ดี
เด็ดเด็ด
อืม สภาพดี
นักข่าวพยายามจะจี้ถามถามคุณพรชัยผอ.สสคโฆษกกระทรวงการคลังจี้ถามเป็นคนแรกเลย
อืม
ท่าน ถ้าท่านยืนยันว่า จี ดี พี ปีที่แล้วมันโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้อย่างเงี้ยมันเข้าข่ายเศรษฐกิจมันวิกฤตหรือเปล่า
เออ
คุณพรชัยโยนเปรี้ยงไปที่ดรเล็กเขาเรียกกันในกลุ่มพี่เพื่อนน้องว่าดรเล็ก
อืม ที่อธิบายเมื่อสักครู่อ่ะ
ก็เป็นนักวิชาการอยู่ในสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี่แหละ
ก็ลูกน้องคุณพรชัยนั่นแหละ อธิบายแทน
ก็ลูกน้องโยนให้ลูกน้อง
อธิบายแทน
รับหน้าเสือไปก่อนด่านแรก
อืม
ปรากฏว่าดรเล็ก
จัดมาเลย
ตอบไปตอบมาผมก็ ตอบไปตอบมาผมจับความได้ว่าดรเล็กบอกว่า เจอแต่นิยามของคำว่าเศรษฐกิจถดถอย
ถดถอย
ยังไม่เจอนิยามของคำว่าเศรษฐกิจวิกฤต
วิกฤต อืม
เมื่อยังไม่เจอคำนิยามของคำว่าเศรษฐกิจวิกฤตจึงตอบไม่ได้ตอบได้เพียงแค่ว่าเศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรเช่น จี ดี พี ติดลบสองไตรมาสอะไรก็ว่ากันไป
ต่อเนื่องติดกันใช่
ฟังแล้วงงไหมตกลงตอบหรือไม่ตอบนักข่าวไม่ยอมนักข่าว
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ลดละ
อัดไปที่คุณพรชัยอีกไปฟังกัน
ค่ะ เชิญค่ะ
งั้นของเรายังไม่เข้าขั้น อันนี้คือ
ก็มีสัญญาณที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ก็มีสัญญาณตัวชี้วัดที่ส่งสัญญาณว่า อ่อนตัวติดลบเรามีเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวลดลงต่อเนื่องมาโดยตลอดแต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นอย่างที่ทางทางดรเล็กเขาบอกว่าในทางทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าติดลบคำว่าติดลบคือต้องติดลบนะคือต่ำกว่าศูนย์นะสองไตรมาสติดต่อกันนะเขาเรียกว่าเป็น technical recession ซึ่งเราเคยเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเมื่อตอนคราวโควิดนะครับอันนั้นเร็วสุดแล้วแล้วก่อนหน้านั้นก็มีสมัย ต้มยำกุ้งซึ่งนานมากนะครับแต่ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยจะต้องมีคนมาเคาะ ว่า trigger ก็อันนี้เป็นวิกฤตอย่างเช่นข่าวต้มยำกุ้งเนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับที่เราเรียกว่า แอล โอ ไอ นะครับเพราะว่าตอนนั้นทุนสำรองเราเราเหลือน้อยมากนะครับแล้วก็เรามีหนี้ต่างประเทศมากนั้นเนี่ยเขาต้องเข้ามาอันที่สองตอนช่วงโควิดก็ต้องมีการออกเป็นพระราชกำหนดเฉพาะในเรื่องของการประกาศให้มีการระบาดของโรคตอนนั้นมีการพรกฉุกเฉินถ้าพวกเราจำได้แล้วพวกเราส่วนใหญ่จะอยู่บ้านกันนะครับมันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดวิกฤตนะครับถ้าในคำศัพท์คำว่าวิกฤตจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นนอกนอกเรื่องนิดนึงนะ คำว่าวิกฤตในในพจนานุกรมเนี่ยนะครับคำว่าวิกฤตเนี่ยเป็นคำวิเศษนะครับเป็นคำวิเศษวิเศษมีนอเนียนการันนะมีนอเนียนการันนะครับวิเศษว่ามันต้องอยู่กับคำนามที่ประกอบกันเช่นเวลาวิกฤตหรือเหตุการณ์วิกฤตอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ดรเล็กเขาบอกว่า เอ่อ จี ดี พี ติดลบติดต่อกันสองไตรมาสอันนั้นเวลามันบอกว่าวิกฤตแต่เหตุการณ์วิกฤตก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องเอ่อทางการเงินของครัวเรือนเยอะจนทำเหตุให้ประชาชนไม่มีเงินอันนี้อาจจะเป็นวิกฤตทางการเงินครัวเรือนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องรับฟังข้อมูลต่างๆมาประกอบการพิจารณาก็ต้องมีคนบอกว่า อันนี้เข้าเงื่อนไขต่างๆนะครับ
สรุปฟังเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้มีบอกว่าวิกฤตนะ เอาง่ายๆ แค่ถดถอย อืม
ปวดหัวประเทศนี้
อืม อย่าฟังเยอะเดี๋ยวมึน
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกอยู่ยาก
อย่าฟังเยอะเดี๋ยวมึน
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกอยู่ยาก
อืม
ตกลง จี ดี พี ปีที่แล้ว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เป่าอย่างไรก็ได้แค่สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คาดว่า สองจุดแปดยังไม่ทะลุสาม
ตกลงมันวิกฤต หรือมันไม่วิกฤต หรือมันแค่ถดถอย และไอ้ถดถอยกับวิกฤต
มันต่างกันตรงไหนเส้นแบ่งอยู่ตรงไหน
มันต่างกันอย่างไร มันต่างกันขนาดไหน
อืม
ไม่เข้าใจ
อืม
ฟังยาก
อ่ะ
โอเค ฟังยาก แต่ แต่ แต่ด้วยความเคารพ แบงก์ชาติ ยี่สิบสาม เข้าแจกข่าว
ค่ะ
แต่เนียนมาก ใช้คำว่าเนียนกริบ
อืม ค่ะ
แทนที่จะแจกข่าวในนามของตัวเอง ก็หยิบฉวยเอารายงานของฝรั่ง ไอ เอ็ม เอฟ มาแจกแทน
เอาตัวเลข อืม
เอาข้อมูล เอาตัวเลขจากฝรั่ง ไอ เอ็ม เอฟ มันไปเขียนเป็นข่าวแทน
ใช่ ไม่ต้องพูดเยอะไงเอาตัวเลขเลย
เป็นข่าวเพื่อที่จะไป แอทแทก ไปเคาน์เตอร์ข่าวจาก
กับไอ้หนึ่งจุดแปด
จากกระทรวงการคลัง
ก็เข้าไปเคาน์เตอร์ตัวเลข หนึ่งจุดแปด แล้วถ้าพูด